สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ <laughs> วันนี้วันเดือนปีถูกต้อง <laughs> หลายวันเดี๋ยวสับวันเดี๋ยวสับเดือนบ้างนะครับ ก็เจอกันในทุกเช้า เมื่อวานก็หลังจากที่คุยเรื่องของดูซานวลาโฮวิชนะครับศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียวัย ยี่สิบสาม ปีของจูเวนตุสนะตอน ตอนนี้นะครับ โอ้เสียงแตก เสียงแตก อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ เมื่อวานเนี่ยที่บอกว่าเออมีข่าวที่ว่าเราจะต้องเสริมศูนย์หน้า เสริมกองหน้าตัวของวลาโฮวิชเนี่ยก็มีเข้าข่ายด้วยนะครับ แล้วก็พอเรามาคุยในช่องเนี่ยเสียงของพี่น้องแตกแตกกันเป็นสองสาย <laughs> สายแรกบอกโอ้โหแค้นฝังหุ่น เหมือนยังแค้นฝังหุ่นอยู่ เพราะว่าเมื่อตอน ฤดูที่แล้วฤดูร้อนที่แล้วนะครับ ทางเอดูกัสปาก็มีความต้องการที่อยากจะ ได้นักเตะคนนี้มานะ เพียงแต่ว่า ตอนนั้นก็อยู่ฟิออเรนติน่านะอยู่ฟิออเรนติน่าแล้วก็ได้มีการพูดง่ายมีการจีบมีการขั้นตอนมีการพูดคุยแล้วจนในที่สุดเนี่ยตัวนักเตะเองก็เลือกที่จะไปจูเวนตุสนะก็มีข่าวว่าไม่รับสายโทรศัพท์ของพี่เอดูกัสปานด้วยนะครับเมื่อวานนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็มีแบ่งเป็นสองฟากเลยนะบอกไม่เอาแล้ว ไม่มีใจนะทัศนคติไม่ดีไม่สนใจทีมแต่แรกเออทำตัวอย่างนี้ไม่น่ารักเลยไม่เอา <laughs> ไม่ว่ากันอันนี้เป็นเป็น ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเออแล้วก็ บอกเลยบอกโหทำอย่างนี้เหมือนเป็นการ ไม่มีใจให้สโมสรนักเตะที่ไม่มีใจไม่ควรที่จะเอามานะเออนะครับก็ผมเข้าใจได้นะเออแล้วตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วคิดถึงจะมาคิดถึงเราเราไม่ควรคิดถึงเขา <laughs> นะครับ แต่อีกฝ่ายนึงยังบอกว่าเอานะ ในเมื่อตอนนี้ทีมมันต้องการที่จะสร้างให้มันทีมใหญ่ขึ้นให้มันมีสควอตทีมที่ใหญ่ขึ้นเพื่อจะเตรียมสู้ศึก ยู ซี แอล ถ้ามาจริงถ้าให้ความสนใจจริงก็ให้โอกาสนี่ <laughs> นะครับก็ให้โอกาสยังไงเอ่อ น่าจะเข้ากับระบบได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เสียงก็เป็นสองเสียงเพราะว่าผมอ่านแล้วผมก็ขำนะ <laughs> ผมอ่านแล้วก็ขำเออแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงตัวเองคิดยังไงนะครับอ้าวแต่เมื่อวานนี้มีข้อสรุปจากทาง Arsenal มาแล้วนะครับ <laughs> ก็บอกสตีฟคีครับสตีฟคีที่ผมเคยพูดให้คือ ผู้สื่อข่าวสาย Transfer Exchange เลยอ่ะเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนักเตะในประเทศอังกฤษโดยเฉพาะสายนอนเนี่ยนะครับ เขาบอกเลยบอกว่าเอดูนะ <laughs> เอดูอ่ะไม่มีความสนใจในตัวของวลาโฮวิชเลยนะตอนนี้ ได้ข่าวว่ามีอาการเคือง <laughs> มีอาการเคืองตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ว่าพูดง่ายมึงไม่รับสายกูเนี่ยอ่ะหรือไม่รับสายอ้วนเลยนะมาลาโฮวิชนะ นะก็ทำให้ตอนนี้ <laughs> มีอาการที่ว่า Arsenal ยังไม่มีความสนใจที่จะกลับไปซื้อวลาโฮวิช นะแม้ว่ากำลังจะตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมในยุโรปและตอนนี้เปรยๆแล้วว่าอยากจะกลับมาค้าแข้งอังกฤษนะครับ เอดูเองเขาบอกว่าเขารู้สึกเขาไม่มีความสุขมากเท่าไหร่ในการที่ จะทำการคว้าตัวนักเตะครั้งที่แล้วเพราะนั้นทำให้ครั้งเนี้ย ครั้งเนี้ย รู้สึกเฉยๆนะรู้สึกเฉยๆทางสตีฟคีเราบอกว่ารู้สึกว่ามันจะเป็น เรื่องยากที่ Arsenal จะกลับไปสนใจตัววลาโฮวิช <laughs> นะครับอันนี้เป็นสายข่าวจากตัว สตีฟคีนะบอกเลยบอกว่าเอดูอะ รู้สึกจะไม่สนใจจะเฉยๆข่าวนี้มากกว่านะเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามตัวผม ถามตัวผม ในขณะที่ squad ของเรา ยังเล็กอยู่นะครับแล้วก็เราต้องกลับไปใน ยู ซี แอล ข้างหน้าอย่าลืมที่บอกว่าเมื่อวานนี้เรามีทั้งคาเบียนเจซุสนะครับมีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียน่ะน้องเอ็นเคเทียกำลังจะกลับมาแล้วและเดี๋ยวฟาวิโอฟาฟาริโบฟาบิโลโบโลกันจะกลับมาแล้วด้วยนะแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมเลยในลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับก็จะกลับมาเป็นสามตัว ถามว่าสามตัวตอนนี้พอไหม ที่พอพึ่งพึ่งพาได้ฝากปีฝากไข้ได้ก็คือ พี่กาเบรียลเจซุสนะครับส่วนโบโลกันเนี่ย แม้ว่าจะ ยิงระเบิดเถิดเทิงในลีกเอิง ผมว่ามันจะต้องน้องจะต้องได้รับการพิสูจน์ในลีกพรีเมียร์ลีกอยู่ เพราะว่าเมื่อวานก็บอกแล้วว่าโบโลกันเนี่ยอยู่กับทีมแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับอยู่กับทีมแน่นอนในฤดูกาลหน้า เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะตอนนี้ มันต้องเป็นวันของเขาจริงๆอ่ะ อาจจะพูดได้ไม่หม่ำเหมอก็อาจจะได้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าน้องเองเนี่ยอยู่ในช่วงของการ ระดับของการกำลังพัฒนา ขึ้นอยู่กับพี่ต้าเนี่ย จะเก็บไว้ไหมหรือถ้าเผื่อมีสโมสรไหนที่อยากจะ ต้องการ จะสนใจไหมอันนี้ต้องอยู่ที่ที่ที่ดุลพินิจของทาง ทั้งเอดูทั้งตัวของพี่ต้าด้วยนะถามตัวผมบอกว่าถ้าเผื่อเราได้ถ้าเผื่อเขามีความสนใจจริงๆ สำหรับตัววลาโฮวิช นะครับ ผมเองเนี่ยผมดูในเรื่องของ ทัศนคติต่อทีมก่อน นะทัศนคติต่อทีมก่อนความสนใจในทีมก่อนนะครับ สำหรับตัวผมผมรู้สึกผมเฉยๆได้ก็เอา ไม่ได้ก็เอา <laughs> ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาประมาณนี้นะครับสำหรับตัววลาโฮวิชนะเพราะว่า คือถ้าเผื่อมาคุณมาแล้วถ้าเผื่อคุณมีความรู้สึกชอบสโมสรคุณมาแล้วอ่ะคุณจะไม่ไปไหนก่อนนะแต่ว่าพอมีปัญหาแล้วคุณแบบอย่างเงี้ย ก็ผมก็บอกแล้วได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ตัวที่ทางข่าวของ Arsenal มีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือของตัวของอิมโซเฮนอิมเซอิมโซเฮนใช่ไหม อ่าศูนย์หน้าของ นาโปลีนะครับเป็นเชื้อสายไนจีเรียซึ่ง ตอนนี้ต้องบอกเลยบอกว่า โอซิมเฮนเออโอ้ชื่อมันอ่านยาก ซึ่งตอนนี้ ลงเล่นไปให้กับนาโปลีไปแล้วยี่สิบเก้าแมตช์นะยี่สิบเก้าแมตช์พี่แกยิงไปยี่สิบห้าลูกและแอสซิสต์ไปห้าแล้ว นะเพราะนั้นคนนี้แหละที่ตัวเอดูกัสปาร์มีการเหล่แล้วก็มีการส่งสเกลไปดูฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะเพราะนั้น คนนี้ที่ดูแลเอดูกัสปาร์น่าจะไปส่องแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่า ค่าตัวคงไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ว่าตัวของ โอซิเมนแล้วก็มีความแบะท่าเขาใช้คำว่าแบะท่าว่าอยากจะมา อยากจะมา เตะที่ประเทศอังกฤษนะแต่ว่ายังไม่ได้เจาะจงนะว่าโอ้ผมมีความรักสโมสรอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้บอกออกตัวขนาดนั้นเพียงแต่ว่าตัวเอดูกัสปาน Arsenal เนี่ยให้ความสนใจของโอซิเมนค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะสำหรับในลูปของกองหน้าอีกคนหนึ่งซึ่งผมนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าได้มีการพูดคุยแล้วกันก็คือตัวของฮอยลุน ฮอยลุนนักเตะเดนมาร์กนะครับนักเตะเดนมาร์กที่อยู่ตอนนี้อยู่ อยู่แอตแลนตาใช่ไหมอ่าอยู่แอตแลนตานะครับคนนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ถือว่า Arsenal ให้ความสนใจนะดู skill ดูอะไรแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแต่ว่า มันเหมือนกับเพิ่งมาฤดูเพิ่งบันโดดฤดูกาลเดียวหรือเปล่าอ่าเพิ่งโดดฤดูกาลเดียวหรือเปล่ามาแล้วจะยังไงก็ตอนนี้อยู่เข้าข่ายอยู่ประมาณ สองสาม คนคาวิดเลวินของอ่าเอเวอร์ตันก็มีนะครับมีข่าวว่าไอดูมาตัวของพี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยให้ความชื่นชอบแบบชอบจริงๆนะอ่าตัวคาวิดเลวินเนี่ย แต่ว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย คนนี้นะมีมีมีอาการเจ็บค่อนข้างบ่อยก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเป็น choice หนึ่งไหมในการที่จะรวบตัวในช่วงซัมเมอร์นี้อีกคนหนึ่งก็คืออับราฮัมอับรา ลินอับราฮัมใช่ไหมอดีตนักเตะเชลซีที่ตอนนี้อยู่โรม่านะครับคนเนี้ย เอดูก็ค่อนข้างชื่นชอบสูงใหญ่เล่นได้ดีนะเล่นลูกกลางอากาศดีก็ตอนนี้มีสี่ตัวในในในแผงตำแหน่งของกองหน้าที่ เราต้องการนะครับกองอื่นผมเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมารวบรวมอีกทีว่าสนใจใครบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ กองกลางเนี่ยมีแน่ๆแล้วเดี๋ยวค่อยคุยถึงเรื่องของโอนาน่านะแล้วรู้สึกแว่วๆว่าเอดูได้ได้ส่งเอเจนต์ได้คุยกับเอเจนต์ของโอนาน่าแล้วเดี๋ยวไว้ผมได้ข่าวที่มัน แน่นอนชัดอีกทีเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับมิดฟิลด์ ของ เอเวอร์ตันนะครับ อ่า มาเรื่องของแมตช์ที่จะเจอวันอาทิตย์นี้ซึ่งเป็นแมตช์ค่อนข้างสำคัญ มันสำคัญทุกแมตช์นะเอางี้ดีกว่า จากที่ เราตั้งลำได้ตั้งหลักได้หลังจากที่แพ้ทั้งเอเวอร์ตันเสมอ เบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ไป ไม่ใช่ไปแพ้เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้เนี่ยหลังจากนั้นเจ็ดนัดมาเนี่ย Arsenal ลูกทีม กลับลำตั้งลำมาได้โดยชนะรวดเจ็ดนัดเลยทำให้เส้นทาง สู่แชมป์ณตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ถือว่าได้เปรียบ ได้เปรียบนะครับได้เปรียบแมนซิตี้เพราะว่ามีแต้มห่างอยู่แปดแต้มแล้วก็แต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยมีเกมในมืออยู่ หนึ่งเกมนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าหนึ่งเกมนั้นจะเป็นสามแต้มไหมหรือจะเป็นหนึ่งแต้มหรือจะไม่ได้แต้มเลยอันนี้เราไม่สามารถคาดการได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำได้นะตอนนี้คือ ทำผลงานของทีมในแต่ละนัดแต่ละเกมให้มันดีที่สุดโดยแหมจำได้ไหมวันนั้นเจอกับเลสเตอร์โอ้โหอันนี้ก็แมตช์สำคัญนะเจอเจอกับคริสตัลพาเลซโอ้โหนี่ก็เป็นแมตช์สำคัญเจอกับลีดโอ้โหนี่ก็สำคัญตกลงเนี่ยสำคัญทุกแมตช์เลยจริงๆนะเหมือนเป็นแมตช์ชิงอย่างที่พี่มิเกลเตต้าบอกเลยอะนะครับวันนั้นวันอาทิตย์นี้ ด้วยสถิตินะต้องบอกเลยว่า Arsenal น่ะ Arsenal นะครับ ไม่ชนะใน ถิ่นแอนฟิลด์มาสิบเอ็ดปีแล้ว ไม่ชนะในถิ่นแอนฟิลด์มาสิบเอ็ดปีแล้วครั้งล่าสุดที่ชนะเนี่ย โห ย้อนไปตั้งแต่โอ้ผมจำไม่ได้ปีอะไรนะ ตั้งแต่ ตอนที่โพโดสกี้กับกาโซล่าเป็นคนยิงประตูให้อ่ะ อ่าปีสองพันสิบสอง สองพันสิบสองใช่ แมตช์นั้นเราชนะ สองศูนย์ แล้วก็ตัวสันติสันติซาโกล่าผมเรียกสันติเลยเลยตัวซันติกาโซล่ากับอ่าอ่าลูคัสโพโดสกี้นะครับตอนนั้น ยิง ชนะ สองศูนย์ คือสิบเอ็ด สิบเอ็ด ปีสุดท้ายอ่ะสิบเอ็ด ปีที่แล้วอ่ะนั่นแหละตอนนั้นมิเกลเตต้ายังเล่นอยู่อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาภาพหน้าปก มิเกลเตต้า อ่าลงลงที่ลงแมตช์นั้นเป็นหน้าปกใน อี พี นี้ดีกว่านะอ่าตอนนั้นเราทั้ง เรายังมีทั้งอ่าชีรูก็ยังอยู่ครับออกเล็กแชมเบอร์เลนก็ยังอยู่อาร์เตต้าตอนนั้นอาร์เตต้าในยืนกองกลางคู่กับอ่าอาบูเดียบี้อยู่เลยนะตอนนั้นประตูเราเป็นมาโนเน่ <laughs> ทุกคนจำได้ว่า <laughs> วิกเตอร์มาโนเน่นะครับแล้วก็มีเจนยินสันมีแพรมาเตสเกอร์จับคู่กับโทมัสแฟร์มาเลนแล้วก็ทางซ้ายเป็นคีรันกิฟตอนนั้นนะนะแล้วก็กองกลางเรามีอาร์เตต้ามีไดเอบี้มีออกเล็กมีกาโซล่ามีโพโดสกี้แล้วมีชิลูนะครับนั่นคือทีมสุดท้ายที่เราสามารถบุกไปชนะ Arsenal บุกไปชนะลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ได้ในปี สองพันสิบสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ สิบเอ็ด ปีผ่านไปเรียบร้อยแล้ว สถิติน่าจะถูกทำลายเสียทีเนาะ <laughs> อันนี้เป็นการเป็นการคาดหวังของเราในฐานะที่ เราเชียร์ทีมของเรานะครับ เขาบอกว่า แมตช์เนี้ยจะเป็นแมตช์สำคัญในการชี้ชะตาว่า Arsenal ยังอยู่ในเส้นทางนี้หรือไม่นะแม้ว่า จะมีแต้มห่างแปดแต้มแต่ว่าขึ้นชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับ ขึ้นชื่อคำว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เขามีเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วถิ่นแอนฟิลด์คือถิ่นแห่งมนต์ขลังนะครับลิเวอร์พูลแม้ว่าผลงานในปีนี้จะค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มชนะแมนยูมาเจ็ดประตูต่อศูนย์อ่ะขยี้สักรอบหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นอยู่ <laughs> นะเออยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแต่ ต้องบอกว่าแม้ลิเวอร์พูลจะย่ำแย่แค่ไหนแต่ลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลนะครับเขาจะมี character พิเศษอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง เวลาเจอกับทีมใหญ่ด้วยกัน มันจะมีพลังพิเศษออกมาที่จะทำให้แบบ แม้ว่าฟอร์มจะเป็นรองแต่จะทำให้สูสีสูสีได้นะครับ มันจะเป็นเรื่องท้าทายของเราจริงๆมันจะเป็นบท บทข้อสอบเป็นบททดสอบอีกบทหนึ่งที่มิเกล อาร์เตต้ากับลูกทีมเนี่ย จะต้อง ทำให้ได้อ่าจะต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่า ถ้าพลาด เขาบอกเลยถ้าพลาดโมเมนตัมมันจะเปลี่ยน อ่าอันนี้อันนี้คือแนวคิดของทางที่วิเคราะห์ที่สื่อทาง ต่างประเทศเขาวิเคราะห์นะเขาบอกโมเมนตัมจะเปลี่ยนนะแล้วก็ Arsenal เนี่ย จะเป็นผู้กำหนดชะตาในเกมนี้เอง ผมเองอะผมดูทรงแล้ว ผมดูทรงแล้วกับการเล่นของลิเวอร์พูลช่วงที่ผ่านมานะครับโอเคเวลาเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง นะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วก็ ตัวนักเตะเองนะตอนนี้เหมือนกับ แมตช์ที่ผ่านมากับเชลซีได้มีการพักนักเตะ ได้มีการพักนักเตะ หลายคนนะอย่างฟันไดเนี่ยมีข่าวว่าป่วยแต่เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ย ฟันไดกลับมาลงสนามซ้อมได้แล้วเพราะฉะนั้น ป่วยจริงหรือไม่คิดดูเอา <laughs> อะเขาเก็บตัวหลายตัวเลยนะครับทั้งแอนดรูโรบินสันทั้งเทรนต์นะมีการแบบแมตช์กับเชลซีเนี่ยยังไงก็ปล่อยเลยเหมือนกับเหมือนกับลงไปแบบอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะเก็บตัวจริงหลายคนเลยและผมมั่นใจว่าคล็อปตั้งใจที่จะเก็บตัวจริงให้สดเพื่อที่จะมาสู้กับ Arsenal ในวันอาทิตย์นะครับตอนเนี้ยกูรูหลายคน กูรูหลายคน บอกเลยบอกว่า โอกาสที่จะ Arsenal ล้างอาถรรพ์ในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมี ค่อนข้างสูงกว่า แม้กระทั่งกูรูของฝ่าย ลิเวอร์พูลเองนะครับก็ยอมรับเลยว่า ลิเวอร์พูลจะเจอศึกหนักแน่ในการเจอกับ Arsenal ในชั่วโมงนี้นะครับณชั่วโมงนี้นะแต่อย่างที่บอกครับขนาดแมตช์แรกที่เราเจอในบ้านเราเรากว่าจะชนะได้เนี่ยก็ต้องได้จุดโทษช่วงท้ายเกมของบูกาโยซาก้าเห็นไหม ลิเวอร์พูลเขาก็ไม่ยอมนะเราชนะแบบ ต้องใช้คำว่าแบบเหนื่อยสามประตูต่อสองเมื่อตอนต้นฤดูกาลนะครับเพราะนั้น แมตช์เนี้ย โอกาสชนะมีไหมมีโอกาสที่จะออกเสมอมีไหมมีโอกาสแพ้มีไหมมี นะครับพูดแบบตรงๆพูดแบบพูดแบบเอาแฟงๆเลยบอกว่าออกได้สามหน้าจริงๆในใจอ่ะแน่นอนครับอยากให้เก็บสามแต้มแต่ว่า ด้วยองค์ประกอบด้วยความเป็นทีมใหญ่ มันจะกลายเป็นเกมที่สูสีจริงๆนะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ จะมาบอกว่า มันจะออกสามหน้านั่นได้เพราะอะไรอ่าออกได้เพราะอะไรแต่อย่าลืมว่าตอนนี้ขุมกำลังนักเตะเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งและลงตัวนะครับถ้า กองหลังของลิเวอร์พูลยังเล่นแบบนี้อยู่ นะยังมีอาการอย่างนี้อยู่เสร็จ ต้องบอกเลยว่าเสร็จแม้ว่าจะเล่นที่แอนฟิลด์ก็ตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจาะในรายละเอียดกันนะฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อวานเนี้ยต้องบอกว่าไม่รู้เป็นข่าวดีหรือเปล่า <laughs> เป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลหรือเปล่า จอห์น ดับเบิลยู ครับจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ซึ่งเป็น ประธานสโมสรนะเป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกันยืนยันแล้วว่า ยืนยันแล้วว่าไม่คิดจะขายลิเวอร์พูล <laughs> และเปรยว่า อาจจะไม่มีงบเสริม ให้กับคล็อปในฤดูกาลหน้าด้วย ดูนี่ประธานสโมสรคือจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นะครับเขาบอกว่าก่อนเนี้ยทางเฮนรี่ตกเป็นข่าวว่าเตรียมหากลุ่มทุนใหม่ที่จะเข้ามาซื้อสโมสรนะครับก่อนจะออกมาปฏิเสธว่า เป็นการหาหุ้นส่วนเพิ่มไม่ได้เป็นการขายแต่อย่างใดนะครับหาหุ้นส่วนเพิ่มเพิ่มทุนน่ะนะไม่ได้เป็นการขายยังไงล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันถึงจุดยืนนะครับในการที่จะอยู่ บริหารทีมต่อ เรายังคงให้ความสำคัญกับการสร้างเยาวชนนะครับมูลที่ของเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีงานของเราเดินไปอย่างเงียบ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 มาก <laughs> เรามองหาสิ่งใหม่ๆเสมอหวังว่าจะมีใครเข้ามา การได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้เป็นสิ่งที่ผมจะไม่มีวันลืมนะครับเขาบอกว่า ช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะไม่มีเงินให้เจอเก้นคล็อปได้ช้อปปิ้งมากเราเห็นสโมสรหลายแห่งเดินทางไปแบบผิดๆ <laughs> ใช้เงินแบบไม่ถูกต้องอันนี้เขาว่าใครหรือเปล่าเนี่ย เขาว่าใครหรือเปล่านะ ใช้เงินแบบไม่ถูกต้องใช้เงินแบบผิดๆเขาว่าใครเนี่ยคิดไม่ออก <laughs> นะเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีประสบการณ์แบบนั้นอีกนะครับนะเพราะนั้น ผมถึงบอกไง ไม่รู้เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายของพี่ๆเดอะคอปเขาพวกพี่ๆเขาที่ยังไงเฮนรี่บอกไม่ขายแล้วก็อาจจะมีงบให้นิดหน่อยในการช็อปในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับก็ มันเป็น เป็นการเป็นนโยบายของเจ้าของธุรกิจละกันที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงขายได้อยู่แล้วครับ แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยเยอะแยะนะผลกำไรผมว่ามันเยอะแน่นอนนะเพราะว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดไปทัวร์ต่างประเทศสปอนเซอร์สนามคนดูเห็นไหมยังเป็นทีมที่ การตลาดมูลค่าการตลาดค่อนข้างสูง อาจจะไม่เท่าแมนยูแต่ผมว่าถือว่าสูสีกันมากนะครับแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยมูลค่าทางการตลาดทางธุรกิจเนี่ยยังไงยังไงก็ขายได้เพราะฉะนั้น พวกนี้จะไม่ปล่อยออกออกไปจากมือง่ายๆหรอก ในขณะที่เงินจะเข้ามา ปีละหลายร้อยล้านหรืออาจพันล้านต่อปีเนี่ย ผมว่ากลุ่มทุนพวกนี้โดยเฉพาะ ชาวอเมริกัน <laughs> จะไม่ปล่อยได้ง่าย คือได้เงินมาอยู่ที่ว่า วิสัยทัศน์ในการที่จะเสริมทีมอะไรต่อไปนี่ก็เป็นเรื่องที่บอร์ดจะต้องคุยกันเองแล้วนะก็ไม่อยากจะยกตัวอย่างดูอย่างของเราแล้วกันกว่าจะเข้าที่เข้าทาง นะครับกว่าจะเข้าที่เข้าทางกว่าจะ ใช้หนี้สนามเสร็จกว่าจะเริ่มลงตัวได้รายได้เริ่มมาเข้ามาสามารถที่จะซื้อนักเตะรายได้เนี่ยเขาเริ่มเมื่อปีที่แล้วนี่เองที่เรา ที่เราก็เห็นเห็นอยู่อะที่เราเสริมทัพแบบโอ้โหน่าตกใจใช้เงินแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็มันเป็นผลพวงจากพวกนี้นี่เองและโดยเฉพาะเดี๋ยวในปีหน้า ยู ซี แอล เราได้ไปด้วยรายได้พวกนี้มันจะมาอีกเยอะเลยนะครับก็เช้านี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายเมื่อคืนบอลก็ไม่เตะอ้อคืนนี้คืนนี้คืนนี้อ้าวใครที่ถามถึงเรื่องของมาควินยอสนะครับ มาควินยอสอ่าปีกบราซิลที่เราซื้อตัวมาแล้วก็ปีนี้เราปล่อยยืมตัวไปให้กับนอริชซิตี้นะคืนนี้มาควินยอสจะลงสนามมีชื่อนะครับมีชื่อที่จะลงสนามเตะกับ แบล็กเบิร์นโรเวอร์นะเตะกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ตอนนี้ ตัวของนอริชทีมของนอริชเองเนี่ยอยู่อันดับเจ็ด กำลังลุ้นที่จะไปเพลย์ออฟนะครับ ในในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยหนึ่งกับสองเขาขึ้นพรีเมียร์ลีกเลย สาม สี่ ห้า หกเนี่ยจะต้องมาเตะเพลย์ออฟกัน อีกสองแมตช์นะเตะไขว้จับฉลากตุ้มแล้วก็ไปชิงนะแล้วก็จะเป็นทีมที่สามที่จะได้ไปในแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นนอริชซิตี้ตอนนี้มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ที่จะไปเพลย์ออฟนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องรีบทำแต้มนะต้องรีบทำแต้มอย่างโดยด่วนเพราะวันนี้เจอแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะตอนนี้ โอ้โหเหมือนเหมือนการการการไป ไปตัดแต้มมาโดยตรงเพราะตอนนี้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ มีหกสิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็ นอริชมีห้าสิบเจ็ด อ่ารู้สึกมาควินยอสจะยิงไปลูกหนึ่งแล้วลงไปประมาณ สามสี่ นัด นะเป็นตัวจริงสองแมตช์แล้วก็เป็นตัวสำรองอีกสามแมตช์ ประมาณนี้นะครับอันดับหนึ่งเบอร์ลี่เนี่ยแปดสิบสี่แต้มแหมค่อนข้างจะลอยลำครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ็ดสิบสามแต้มนะครับมิดเดิลโบรลูตันทาวน์มินวอลแบ็กเบอร์โลเวอร์นอริชซิตี้โคเวนตี้ซิตี้เวสต์บอมบิชอาราเบียน เพรสตันนอตแอนด์โอ้โหพวกนี้ยังอยู่ในข่ายที่จะไปแย่ง อันดับที่หกกันหลายทีมเลยนะครับเพราะนั้นสาม สี่ ห้า หกเนี่ยจะต้องมาเตะเพย์ออฟกันก็ถือว่าเป็นความสนุกนะผมจะผมจะดูช่วงของ หลังจากที่ปิดฤดูไปแล้วเนี่ยจะมีเตะเพย์ออฟกันนะผมชอบดูเพย์ออฟมันเตะกันมันเออมันเตะกันแบบใส่กันแบบสุดๆเลยแล้วก็มันจะมีดราม่าเรื่อยๆมีดราม่าในทุกแมตช์ชอบดูเพย์ออฟนะครับก็วันนี้คงจะประมาณนี้สำหรับเช้าวันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงานเมื่อวานนี้ถ้าใครได้หยุดวันนี้เผลอๆอาจจะมีการหยุดเพิ่มไหม <laughs> อาจจะมีการหยุดเพิ่มไหมแล้วก็เดี๋ยวทำงานอีกไม่กี่วันนะครับก็จะได้หยุดในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทยและเทศกาลสงกรานต์นะครับก็หลายท่านก็เริ่มทยอยทยอยเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะเมื่อวานนี้ก็มีพี่น้องก็ ส่งข่าวมาว่าเดินทางกลับบุรีรัมย์กลับอุบลและเมื่อวานเริ่มเดินทางก่อนเพราะว่า กลัวจะไม่มีรถนะแล้วก็กลัวจะรถติด ช่วงของการกลับบ้านคล้ายๆกับช่วงปีใหม่ใช่ไหมโอ้โห รถแน่นรถติดกันเลยเดี๋ยวช่วงสงกรานต์ก็คงจะไม่ไม่แพ้กันนะครับส่วนตัวผมก็คงจะไม่ไปไหนอ่ะอยู่กทมเฝ้ากทมให้ <laughs> ไปเที่ยวให้สบายใจหรือเฝ้ากทมให้นะครับอ่าแล้วก็ส่วน meeting วันนี้นะครับวันนี้ช่วงค่ำหลังจากผมปิด shop เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะไป final กับทางร้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ สมาชิกเราก็ประมาณยี่สิบห้าท่านก็จะไป final เรื่องที่ว่าเอาหงอาหารจะเป็นอะไรนะครับสองร้อยห้าสิบบาทของท่านเนี่ยได้อะไรบ้างอย่างที่เกิดแล้วก็ได้เครื่องดื่มบวกกับอาหารเดี๋ยวจะดูว่าอาหารเป็นอะไรมีให้เลือกไหมอะไรมากไหมนะแล้วก็จะไปดูเรื่องของ ของขวัญรางวัลที่ทาง สยามกีฬาโดยพี่พี่เฉียบครับโอรานเชื้อบางก็ ตั้งใจเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราด้วยจริงๆในการที่จะจัดตรงนี้แม้จะเป็น meeting เล็กๆนะครับ First Meeting แต่คนยี่สิบห้าคนที่มาเนี่ยผมต้องกราบกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับแล้วก็หลายท่านที่ ติดเรื่องการเดินทางติดเรื่องของวันเวลานะแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาได้ก็ เม้นมาบอกโอ้โหอยากไปจริงๆโอ้แค่นี้ท่านส่งกำลังใจมาให้นะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วนะก็แล้วมีโอกาสช่องมันเติมโตช่องเติบโตได้เพิ่มเรื่อยๆก็เดี๋ยวจะจัดเรื่อยๆดูทรงแล้วมีความรู้สึกแอบเดี๋ยววันทกะวันที่เก้าถ้าโอเคนะเผลอๆจัดแมตช์ปลายเดือนที่เปิดบ้านเจอเชลซีอีกรอบไหม <laughs> เกริ่นเกริ่นอันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะดูอยากจะเตะกับเชลซีเปิดบ้านเตะกับเชลซีแมตช์นั้นเผลอๆจะตัดสินแชมป์หรือเปล่านี่ยังไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวเราขอคิดอีกทีแล้วก็เดี๋ยวสำหรับพี่ทั้งยี่สิบห้าท่านเดี๋ยวผมจะ Inbox ส่งข้อมูลไปในข้อความส่วนตัวนะครับว่ากำหนดการเป็นยังไงนัดหมายกันไปเดี๋ยวจะใช้ในช่องทางนั้นละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยกราบขอบคุณสำหรับยอด Subscribe ที่เข้ามากราบขอบคุณสำหรับยอดวิวนะครับแล้วก็ยอดของการดูแล้วก็ดูโฆษณาด้วยนะครับถือเป็นการช่วยช่องอย่างเต็มที่จริงๆก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับวันนี้ทำงานด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยนะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศด้วยสปป.ลาวก็สบายดีนะครับนะเพราะพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันใน อี พี พรุ่งนี้สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ไปคุยแล้วได้เรื่องอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกแล้วกันสวัสดีครับ